Come on, dance with me, come on, body, dance with me, come on, body, dance with me, come on, body, dance with me. Come on, dance with me. Come on, dance with me, come on, body, dance with me, come on, body, dance with me, move your body, your life. Come, come, come on, dance with me, come on, body.
อืม
ครับอยากให้ช่วยพูดถึงคอนเสิร์ตที่จะมาถึง
อ่ะพูดเลย
คำถามคืออะไรนะครับ
คอนเสิร์ตที่กำลังจะคือ Transmission
ที่จะเกิดขึ้นนะคะ
อ๋อโอเค ครับก็ <coughs> Transmission Heart Mission จะเกิดขึ้นวันที่
พูดดังๆเลยพี่ดัง
ยี่สิบเอ็ด และ ยี่สิบสอง ตุลาคมนะครับ ยี่สิบเอ็ด คือ Transmission ยี่สิบสอง คือ Heart Mission นะครับ ซึ่งวันที่ ยี่สิบสาม เนี่ยคือวันหยุด ซึ่งมันจะเป็น long weekend เนาะ ก็ทุกท่านสามารถมาเอ่อฝากฝากพี่ๆสื่อมวลชนสามแบบชวนชวนให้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 คนที่รักเสียงเพลงมาเที่ยวงานนี้เพราะเป็นงานจริงๆแล้วเป็นงานระดับโลกอะนะครับ ก็เกิดขึ้นหลัง ห้า ปีด้วยก็คิดว่าปีนี้น่าจะ <coughs> ไม่คิดว่าแต่ปีนี้มีอะไรพิเศษแน่ๆนะครับ ก็ฝากพี่ๆสื่อมวลชน
อย่างความพิเศษปีนี้เองคือแต่ก่อนจะมีแค่วันเดียวปีนี้ก็คือเพิ่มมามี
ด้วยครับ
Transmission อีกวัน
ครับ ก็แต่ก่อนเนี่ยเอ่อเมื่อ ห้า ปีที่แล้วเนี่ยคือจะจัดแค่ หนึ่ง วันนะครับ คือ Transmission ซึ่งเป็นแนว trance ปีนี้เราจัด สอง วัน ซึ่งงานที่ สอง คือ Heart Mission ซึ่งเป็นแนว Hard Style ครับ ก็จะได้ได้ฟังทั้ง สอง แนวเพลง มัน
อย่างไร
ทั้งสอง วันเลยครับ
อย่างไรคนพอพูดถึง Transmission แล้วจะต้องต้องนึกถึงเลเซอร์เลยค่ะแบบเป็นที่จดจำของอาเม
ครับคือถ้าพูดถึงงาน Transmission แล้วเนี่ย ก็จะนึกถึงเลเซอร์และ Production แล้วก็พวก visual ต่างๆที่ถูกสร้างขึ้นมา แล้วแต่คอนเซปต์แต่ละปีไม่เหมือนกัน
อย่างปีนี้เป็นไง
นะครับ ซึ่งปีนี้คือ Transmission คือ The Awakening Visual ต่างๆ หรือการ set up เวทีต่างๆ ก็จะถูกดีไซน์มาพิเศษเพื่อคอนเซปต์ The Awakening ครับ แล้วก็ส่วน Heart Mission นั้นก็อย่างที่แจ้งไปเออก็คือเราสามารถคาดหวังได้เลยว่าวันที่ สอง เนี่ย Production จะไม่เหมือนกัน หน้าตาไม่เหมือนเดิม Visual ไม่เหมือนกัน Experience ไม่เหมือนกันครับ ก็ รับรองได้ว่ามันทั้ง สอง วันครับ
พูดถึงตัวดีเจค่ะที่เลือกคัดเลือกมาสำหรับปีนี้
ครับ เราได้คัดเลือกมาแล้วว่า ดี เจ คือเราอยากเอาใจทุกคนจริงๆ trance และ hardstyle ก็มีหลายแบบ จะมีทั้ง tech trance มีทั้ง progressive trance มีทั้ง uplifting trance อะไรก็ว่าไปเนี่ย ซึ่งเราคัดมาแล้วว่า ดีเจกลุ่มนี้สามารถเสิร์ฟให้คนหลาย ๆ คนคนหมู่มากชอบได้ เช่น Blastoy Psytrance นะครับ Malo เป็น Set Tech Energy ก็คือเป็น Tech Trance นะครับ ซึ่งจะมี Cosmic Gate ที่เป็น Progressive นะครับ แล้วก็มีเอ่อ Dexon Cicaro and Pitch ซึ่งเป็น Uplifting ครับมี Ferry Corsten Present System F ซึ่งก็เป็นอีกดีเจท่านหนึ่งที่พลาดไม่ได้เลยนะครับ ครับ
การกลับมาอีกครั้งแบบในรอบห้าปีแฟนๆก็แฟนๆหรือว่าคนที่เที่ยวเองก็ค่อนข้างดีใจและตื่นเต้นที่จะรอคอยงานนี้ค่ะ
ขอคำถามอีกทีหนึ่งครับ
หมายถึงว่าพอแบบไม่ได้จัดมาห้าปีแฟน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 คนเที่ยวเองอะไรอย่างเงี้ยก็ตื่นเต้นที่แบบจะได้เที่ยวงานนี้
คือผมเชื่อว่า สอง ปี สองครั้งแรกที่ถูกจัดขึ้นมาเนี่ย เอ่อมันได้พิสูจน์แล้วว่างาน Transmission เนี่ย เป็นงานระดับโลกจริง ๆ ด้วยด้วยด้วย ด้วย Visual หรือด้วย Production ของเขาเนี่ย ซึ่ง ทุกท่านที่ได้ไปงานสองครั้งแรกเนี่ยจะจะจะสัมผัสได้ทันทีว่างานนี้ต่าง ไม่เหมือนใคร นะครับ แล้วก็มีมีความเป็นเอกลักษณ์ค่อนข้างสูง แม้กระทั่งจะเป็นพวก visual หรือเป็น production หรือแม้จะเป็นเรื่องแนวเพลง นะครับ ซึ่งจะไม่เหมือนงาน อี ดี เอ็ม Festival อื่นๆ ครับ ซึ่งก็อยากให้ มาลองมาฟังครับ ประมาณนี้ครับ
ยังความพร้อมอะครับของปีเนี้ยครับเป็นไงบ้างครับ
ความพร้อมของปีนี้ก็เรากำลังเตรียมการเรื่องเรื่อง detail กันแต่เราพร้อมมากครับที่จะเราพร้อมมากที่จะ ให้ทุกคนมาสัมผัสความยิ่งใหญ่ของทั้งสองวันนี้ ครับ ก็ระหว่างนี้เราก็เตรียมงานเตรียมอะไรก็ว่าไปครับก็ประมาณ
ถามทางด้าน Space Plus ครับที่เป็น after party ของคอนเสิร์ตเนี้ยครับเป็นไงบ้าง
ครับผมในในด้านของ Space Plus เดี๋ยวขอให้ทาง อ่าทางคุณวินเป็นคนพูดดีกว่าครับ
ในในส่วนของ
ไม่เหยียบกลาง
โอเค ขออนุญาตนะครับ ครับในส่วนของจริงๆแล้ว Space Plus ของเรานะในการเข้าร่วมของเราครั้งนี้เราทำทั้ง Road to Transmission แล้วก็ Heart Mission แล้วก็ After Party ทั้ง Transmission แล้วก็ Heart Mission ครับผม ซึ่งในส่วนของ After แล้วก็ Road to เนี่ยเราก็มีความ ต้องเรียกว่ามีความสนุกหลังจากงานต่อเนื่อง หรือก่อนงานต่อเนื่องเนี่ยมามาให้มาเสิร์ฟให้ทุกคนทั้ง Raver ชาวไทย ทั้ง Raver ชาวต่างประเทศที่มาร่วมสนุกกับงาน Transmission กับ Heart Mission แน่นอนครับ ที่ Space Plus Bangkok คุณจะได้ experience ที่ไม่เหมือนใครมาก่อน Exclusive Beyond to the Future แน่นอนครับผม
ครับอย่างความคาดหวังที่เราจะได้รับครับความคาดหวังที่เราจะได้เห็น
อ๋อความความคาดหวังเนี่ยในในส่วนของ โฟร์ฟรอนต์ แล้วก็ทาง Space Plus Bangkok เราคาดหวังว่า งานที่จัดขึ้นในครั้งนี้ครับ จะเป็นงานที่น่าจดจำสำหรับ Raver ชาวไทยและชาวต่างประเทศทุกๆคนครับสำหรับปีนี้
ครับสุดท้าย
ฝาก ฝากไหมคะตอนนี้แบบบัตรจำหน่ายไปแล้วส่วนหนึ่งอะไรอย่างงี้
อ๋อ ตอนนี้ตอนนี้จำหน่ายบัตรนะครับสำหรับ จี เอ แล้วก็ วี ไอ พี นะครับ ไปซื้อกันได้นะครับ ไปกดกันได้ที่ Ticket Melon นะครับ ส่วน วี วี ไอ พี แล้วก็ เอส วี ไอ พี นะครับ คุณสามารถไปกดได้ที่ The Concert Application ครับผม
ครับสุดท้ายฝากเชิญชวนครับ
โอเคครับ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับกับ Transmission แล้วก็ Heart Mission นะครับ ทั้งตัว Music Festival ทั้ง Road to แล้วก็ After Party นะครับ เรารับประกันนะครับว่างานนี้จะไม่เหมือนใคร และจะสนุกสุดเหวี่ยงที่สุดของปีนี้แน่นอนครับผม
งั้นเดี๋ยวในในนามของ Space Plus นะฮะก็ต้องขอขอบคุณ partner อย่าง Forefront นะครับแล้วก็ Evolution Event จากประเทศออสเตรเลียนะครับแล้วก็อย่างทางคุณ Nash นะครับนะครับแล้วก็คุณซีเวียทั้งนี้ทั้งนั้นนอกเหนือจากนี้เราจะมีมากกว่านั้นนะครับไม่ใช่แค่ Transmission แต่ว่าเราเป็นผู้จัด Music Festival นะครับที่มากกว่า Transmission แน่นอนจะมีมาจากออสเตรเลียนะครับแล้วก็มาจากบ้านเราเองเมืองไทยเดี๋ยวจะให้ทางคุณชอนเป็นคนพูดแล้วกันนะครับผม
Sean, you speak about your future project, uh, Subculture related.
So
Oh, yeah.
whatever you just
So, so hi, I'm from Australia, Evolution. Um, future projects we have from in Australia would be we're bringing Hard Mission to Australia next year, as well as Subculture. Um, we generally run Subculture on an annual basis. Last year, oh, this year we brought Subculture to Bangkok, uh, at Show D C, and we're returning next year with a three-day show um, called Subculture Weekender. One event will be uh, Subculture Boat Party, the main festival on the Saturday, and then on the third day will be the Subculture Helipad. But I'm um, looking forward to seeing everyone again.
ครับก็อย่างที่พิธีได้กล่าวไว้นะครับ ก็ทางผู้ผมเองก็ต้องขอขอบคุณคุณทีและคุณวินสำหรับ partnership ดีๆ ที่ที่มีให้กันแล้วก็รวมกันแล้วเราเป็นหนึ่งเดียวที่ค่อนข้างแข็งแรง แล้วก็ค่อนข้างมั่นใจกับโปรเจกต์นี้ว่าจะสนุกสุดเหวี่ยงและเป็น experience ดีๆ ให้กับทุกคนที่มางานแน่ๆนะครับ และขอเสริมสิ่งที่คุณชอมพูดก็คือ นอกเหนือจาก Transmission และ Heart Mission แล้วเนี่ย เราเป็นผู้จัดงาน เอ่อ festival อยู่แล้วก็โปรเจกต์ต่อไปก็คืองาน Subculture Thailand ซึ่งจะเกิดขึ้นช่วง quarter หนึ่งของปีหน้าก็คือวันที่ สอง มีนาคมนะครับ ก็ ฝากพี่ๆสื่อมวลชน เอ่อ ช่วยประชาสัมพันธ์งานที่จะเกิดขึ้นของพวกผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
ครับ